เกือบได้นอนกินข้าวลิงนะครับผม สายพานหน้าเครื่องขาด ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยขาดอย่างเงี้ยเราจะกลับบ้านได้ไหม ก็วิธีก็คือ เอาสายพานออก สวัสดีครับ FC นะครับวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกือบได้นอนกินข้าวลิงนะครับผม คือประเด็น สายพานหน้าเครื่องขาด นะครับ แต่ขาดอ่ะมันมีเหตุผลในการขาดของมันนะครับเก่าแล้วขาดแต่นี้ไม่ได้เก่าแล้วขาดนะครับ แต่ทีนี้ผมจะแชร์ประสบการณ์ว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยขาดอย่างเงี้ยเราจะกลับบ้านได้ไหมนะครับอันนี้ผมโชคดี ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ 7-8 กิโลนะครับ ก็วิธีก็คือ เอาสายพานออก แล้วสตาร์ทเครื่องแล้ววิ่งมาความร้อนจะขึ้นนะครับถ้าความร้อนวิ่งมาขึ้นดับเครื่องจอดให้ความร้อนลงแล้วก็ขับมาต่อนะครับเพื่อไปหาปั๊มไปหาอู่นะครับที่มันใกล้ๆสมมติเราไปเสียตอนกลางคืนนะครับ ไปเที่ยวกลางคืนแล้วเสียเราไกลปั๊มนะครับใช้วิธีการ ขับไปเรื่อยๆแล้วดูเกจความร้อนถ้าเกินครึ่งให้จอด นะครับจอดให้ความร้อนลงเสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่องไปต่อนะครับ คือประเด็นมันจะมีเรื่อง ไฟไม่ชาร์จไฟหน้าจะหรี่ด้วยเพราะฉะนั้นเปิดไฟให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ เดินทางให้ถึงเร็วที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้แบตหมดนะครับเพราะแบตมันจะไม่ชาร์จนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเหตุผลกันว่า มันขาดเพราะอะไรนะครับผม มาดูใกล้ๆว่ามันขาดเพราะอะไรนะครับผม เหตุผลที่สายพานขาดนะครับก็คือนี่ ไดชาร์จนะครับ เราไม่รู้สาเหตุ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับไม่หมุนเลย พอไม่หมุนเสร็จมันก็ตึงสายพานนะครับแต่ตัวเนี้ยไม่หมุนเลย ปกติจะหมุนอย่างนี้ลูกรอกจะหมุนอย่างนี้นะครับแอร์ก็จะหมุนอย่างนี้ตัวนี้จะหมุนไม่ได้เลย พอมันหมุนไม่ได้ทำให้ตึงสายพานขาดนะครับ ก็คือเราก็ดึงสายพานออก แต่ไฟจะไม่ชาร์จนะครับแต่ก็พัดลมก็จะไม่หมุนด้วยเพราะนั้นเราต้องดูเกจความร้อนขณะที่ขับกลับมาด้วยความร้อนขึ้นเกินครึ่งเราก็จอดดับเครื่อง นะครับพอให้ความร้อนเย็นหน่อยแล้วก็ไปต่อไปให้ถึงปั๊มไปถึงอู่นะครับจะได้ไม่นอนข้างทางนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์มาแชร์กันนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะถอด ไดสตาร์ท น่าจะต้องเปลี่ยนเลยเพราะว่าสภาพนี้คงไม่ได้แล้วเดี๋ยวผม ต้องถอด นะครับเดี๋ยวจะถอดตอนกลางคืนนี่เลยนะครับวันนี้ก็ ออกคลิปกันตอนกลางคืนเลยนะครับว่าตอนเช้า ก็ต้องรีบไปซื้ออะไรมาเพราะว่างานก็ต้องไปทำนะครับผม ก็เดี๋ยวลงมือถอดกันเลย การถอด ไดชาร์จนะครับมันมีน็อตอยู่แค่2ตัวนะครับมันไม่ยากแต่ว่าของที่มันเกะกะเราต้องถอดออกนะครับนี่ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ กล่องเนี่ยต้องถอดขยับให้มันพ้นจาก ระยะประแจที่เราจะขันนะครับผมแต่ถ้าเป็น รีโวหรือวีโก้นะมันเครื่องตัวเดียวกัน หม้อกรองที่อยู่ฝั่งนี้มันจะง่ายแค่ถอดหม้อกรองออกก็จะโล่งเลยนะครับอันนี้ต้องถอดแบตออกถอดอะไรออกนะครับผมเดี๋ยวก็ลงมือถอดแบตถอด accessory ออกก่อนนะครับ เราก็ต้องถอดลูกรอกตัวนี้ออกนะครับลูกรอกตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ออก น็อตเบอร์14นะครับผม นะครับลูกรอกตัวนี้ถอดออกมานะครับก็ เช็คดูด้วยว่าเขา ลูกปืนแตกไหมนะครับ เดี๋ยวก็ดูทีว่าเราจะได้เปลี่ยนตัวนี้ด้วยหรือเปล่านะครับผม คือก่อนถอดไดออกนะครับก็ต้องถอดปลั๊กนี่นะครับปลั๊กนี่แล้วก็ปลั๊กข้างหลังนี่ออกก่อนก่อนถอดปลั๊กอย่าลืมไปถอดแบตนะครับแต่ของ toyota Tiger แบตมันอยู่ฝั่งนี้เราต้องเอาแบตลงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ของรีโว กับวีโก้นะครับแบตจะอยู่ฝั่งนู้นแบตจะอยู่ตรงข้ามนี้จะเป็นหม้อกรองนะครับก็ต้องอย่าลืมถอดแบตนะครับ ข้อสำคัญเลยอย่าลืมถอดแบตก่อนถอดปลั๊กนี้นะครับผม เดี๋ยวก็ผมจะถอดปลั๊กนี้ออกก่อน ตรงนี้นะครับมันมีฝาครอบตัวนี้เอาฝาครอบออกแล้วมันจะเป็นน็อตเบอร์10ตรงนี้ไม่เป็นปลั๊กนะครับแล้วก็คลายน็อตเบอร์10ออกมานะครับผม ถอดปลั๊กตูดแล้วก็ตัวนี้เบอร์10นะครับเอาออกเรียบร้อยแล้วก็ น็อตตัวนี้นะครับ นี่น็อตตัวนี้แล้วมันมีข้างล่างเบอร์12อีกตัวนึงจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับอยู่ข้างล่างต้องมือล้วงดูนะครับอยู่ตรงเนี้ยเอามือคลำๆดูนะครับมีเบอร์12อีกตัวหนึ่งนะครับผม พอเราขันด้านล่างออกด้านล่างจะขันยากหน่อยนะครับต้องหาจังหวะให้ดีนะครับเพราะว่ามันแคบมันติดนี่ นะครับแล้วก็ตัวนี้เราก็ขันออกแล้วตัวนี้ล้อยาว ถึงนี่เลยนะครับ แล้วเราก็ โยกออกมาได้เลยนะอันนี้มันจะมีบูทจะออกยากหน่อยนะครับผม แต่จังหวะก็ต้องถ่ายไปด้วยอะไรไปด้วยมันก็จะดู เกะกะหน่อยนะครับ ตรงนี้มันจะมีบูทเดี๋ยวหาอะไรงัดก็ได้นะครับผม ตรงนี้ก็จะแน่นหน่อย เนี่ยออกแล้ว ค่อยๆขยับมาตัวนี้มันจะเข้ายากนะครับนี่ก็ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว แล้วก็ตะแคงหาวิธีเอาออกมานะครับตัวนี้ติดสายแอร์หน่อยค่อยๆตะแคงออกมา ก็เอาออกได้แล้วแต่ออกมายากหน่อยเพราะว่าตัวนี้มันจะติดกับท่อแอร์นี้ด้วยนะครับพอดีแอร์อยู่ฝั่งนี้ก็แต่มันเป็นท่อแอร์ท่ออ่อนนะครับก็ ดันหลบได้ค่อยๆดันขึ้นมานะครับนี่เป็นท่อแอร์ท่ออ่อน นะครับก็ เอาออกมาแล้วนะไม่หมุนเลยนะครับหมุนก็คือฝืดมากเมื่อกี้ไม่หมุนเลย คือมันใช้ไม่ได้นี่เราก็จะต้องไปดูว่า อ๋อ ไม่ต้องดูอะไรนะครับแตกเลยครับ ต้องเปลี่ยนทั้งลูกครับนี่แตกเห็นไหม อันนี้สาเหตุก็ไม่รู้ด้วยนะผมก็ไม่ได้ช่างอะไรว่า มันเกิดการแตกได้ยังไงนะครับนี่ แตกเลย ต้องเปลี่ยนทั้งลูกนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูก่อนว่าซื้อใหม่เบิกใหม่ครับ ดูของบิวของเชียงกงมาก็ต้นทุนน้อยก็น่าจะของบิวนะครับตอนนี้ใช้ไม่ได้เลย 100% นะครับเพราะแตกเลย นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปซื้อมาใส่ก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ เช้านี้ก็ไปได้ไดชาร์จมาแล้วนะครับก็มาดูใกล้ๆ ตัวนี้ก็เป็นไดชาร์จ มือสองบิวนะครับซื้อมา 2,000 ต้นๆนะครับ บางร้านก็จะอยู่ 2,000 บางร้านก็อยู่ 2,500 ก็แล้วแต่นะครับก็หาซื้อได้อันนี้เป็นแท้บิวนะครับก็เขาเรียกบิวเอามาซ่อม แต่ถ้า เป็นของไต้หวันก็ 3,000 กว่าบาทนะครับแต่แล้วแต่จะเลือกใช้ถ้าซื้อใหม่เลยเบิกศูนย์ก็ หมื่นกว่า 12,000 นะครับตัวนี้ก็เลยไปได้บิวมาเดี๋ยวเราก็จะใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับผม ก็เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมแล้วก็ดันตรงนี้ดันยากหน่อยเพราะเขามีบูทนะครับแล้วก็น็อตตัวยาวใส่ไว้ก่อน ร้อยไว้ก่อนขยับขยับนะขยับนะครับขยับเข้าไปนี้ แล้วหาเกลียวให้เจอค่อยๆขันเข้าไป ห้อยไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไปขัน ตัวล่าง แล้วก็ตัวข้างล่างเบอร์12นะครับข้างล่างเบอร์12ตัวบนนี้14นะครับก็ขยับเอาใส่ตัวล่างเพราะตัวบนนี่เรายังไม่ได้ล็อกนะครับขยับหาดูน็อตให้เจอนะครับตรงนี้ต้องคำเอานะครับเพราะว่ามันจะ ต้องมันจะแคบ เราค่อยๆขยับจนหาเจอรูน็อต อันนี้เราก็จะล็อกตัวล่างให้แน่นนะครับถ้าใครไม่มีบล็อกปอนบล็อกยาวอย่างนี้ก็ใช้บล็อกธรรมดาแล้วก็ใช้เหล็กแป๊บต่อเอานะครับ อันนี้ก็ล็อกตัวล่างให้แน่นก่อนแล้วก็มาล็อกตัวบน ก็ ล็อกตัวล่างแน่นแล้วก็มาล็อกตัวบนนะครับตัวบนจะขันง่ายตัวล่างจะขันยากหน่อย ครับเสร็จแล้วแขนนั่นเสร็จแล้วเราก็ เอาใส่ปลั๊กด้านหลังนะครับอันนี้ก็ถอดน็อตก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับปลั๊กนี้ก็ใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้ถ่ายมือนึงทำมือด้วยเดี๋ยวผม ทำให้ดูว่าใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้นะครับผม ก็ใส่ปลั๊กไปที่เดิมเรียบร้อยไอตัวพลาสติกตัวเนี้ยมันกรอบเราก็เอาอะไร แคมรัดซะหน่อยนะครับกันหลุดตัวนี้มันกัน ตรงนี้ไฟมันจะออกนะครับกันไฟช็อตไฟอะไรนะครับใส่ไปที่เดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาใส่ลูกรอกตัวที่เราถอดออกมานะครับ นี่ครับใส่ไปที่เดิมแล้วล็อกให้แน่น แล้วก็ลงมือใส่สายพานนะครับ ก็ใส่ลูกรอก ใส่ปลั๊กตรงนี้ นะครับแถวๆนี้ปลั๊กตูดเรียบร้อย แล้วก็มาใส่สายพาน นะครับสายพานที่ซื้อมานะครับสายพานก็ให้ ใส่เข้าไปพัดลมก่อนนะครับใส่ไปด้านหลังพัดลมนี่ นะครับ แล้วตอนใส่สายพานนะครับเราควรจะถ่ายรูปนะครับว่าเขางอไปทางไหนมั่งนะครับ ก็ใส่ให้ตรงที่เดิมนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปสายพานมาให้ดูนะครับว่าลักษณะสายพานใส่ไปยังไงนะครับผม นะครับก็ใส่ ลูกรอกจะอยู่ด้านหลังสายพานทั้งหมด นะครับ ให้จำไว้ตรงนี้แต่ว่าให้ดีเดี๋ยวผมใส่รูปไว้ให้ดูนะครับว่า มันอยู่ยังไงนะครับ เราใส่สายพานด้านล่างขึ้นมาโค้งตามเรียบร้อยแล้วให้เหลือตรงคอมแอร์นะครับเหลือตรงคอมแอร์ ทีนี้มันจะตึง ก็ประแจเบอร์14นะครับแจเบอร์14ใส่ที่ลูกรอก ตัวดันสายพานครับตัวกลาง มันจะมีลูกล่างตัวล่างใส่เบอร์14ไว้ เห็นหรือเปล่า นี่ครับใส่ตัวล่าง เห็นประแจเบอร์14ไหมครับ นะครับใส่ตัวล่างไว้ แล้วก็ใช้เหล็กแป๊บนะครับ เหล็กแป๊บทุบให้แบนหน่อยให้เข้าประแจเบอร์14ได้ เนี่ย สอดเข้าไป แล้วก็ เนี่ยดันไป ดันมาทางนี้นะครับ ดันมาทางนี้นะครับดันมานี้แล้วสายพานจะหย่อนนะครับดันมาอย่างนี้ดันมาให้สุด แล้วเราก็จะใส่สายพานได้ อันนี้ให้ดีต้องทำสองคนนะครับทำคนเดียวมันจะยากนิดนึงเพราะว่าต้องดึงคนหนึ่งนะครับ มันก็เลยทำให้ลำบาก แต่ถ้าทำสองคนก็ ดึงลูกรอกให้คนหนึ่งนะครับแล้วก็มาจับสายพานใส่คนหนึ่งก็จะใส่ง่าย นะครับ ค่อยๆใส่เข้าไป นะครับ น่าจะเห็นนะครับเห็นชัดไหมครับ อันนี้ถ้าทำสองคนจะง่ายมากเลยนะครับ นี่ครับเข้าไปแล้ว จัดให้ตรงร่องให้ดีนะครับ จัดให้ตรงร่องให้ดีแล้วก็ปล่อย ไปด้านกลางแล้วปล่อยมือนะครับปล่อยเหล็กออกไปนะครับทีนี้สายพานก็จะตึงเลย เวลาถอดเหมือนกันครับใส่ ประแจเบอร์ 4นี้แล้วก็สมมุติว่าขั้นตอนการเปลี่ยนก็คือง้างมาแล้วสายพานจะหย่อน แล้วก็ถอดได้เลยนะครับ ที่ลูกรอกตัวล่างนะครับลูกสายพานหย่อนก็ถอดได้เลย ทำเหมือนกับการใส่นะครับอันนี้สายพานผมขาดไม่ได้ถอดให้ดูนะครับการถอดก็เหมือนกัน ใช้เครื่องมือแบบ ช่างบ้านๆแบบนี้เหล็กแป๊บอันหนึ่งประแจ แหวนข้างเบอร์14ตัวหนึ่งนะครับก็ถอดออก ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปใส่แบตเตอรี่ นะครับต่อสายแบตเตอรี่ลองสตาร์ทดู นะครับ ก็ใส่สายพานประกอบแบตให้เรียบร้อยนะครับ เช็คความเรียบร้อยให้ดีนะครับว่าสายพานตรงร่องน็อตทุกตัวแน่นนะครับก็ประกอบแบตเดี๋ยวก็ลองไปสตาร์ทดูนะครับ ก็รถสตาร์ทติดปกตินะครับ ติด ปกติอันนี้เสียงจะดังเดี๋ยวจะได้ยินหรือเปล่าก็ เดี๋ยวก็ต้องไปเช็ค ไดชาร์จที่เราซื้อมานะครับด้วย มิเตอร์แอมป์นะครับว่าไดชาร์จมันชาร์จได้หรือเปล่าถ้ามันใช้ได้คือต้องชาร์จถึง13โวลต์ขึ้นไปนะครับเพราะปกติมัน12โวลต์เดี๋ยวก็ลองมา ดูว่าไดชาร์จที่เราซื้อมาใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวก็มาเช็คโวลต์ดูนะครับ เราก็ จะวัดดูว่าไดชาร์จที่เราซื้อมามันใช้ได้ไหมนะครับก็ จิ้มขั้วลบ นะครับจิ้มขั้วลบแล้วก็ จิ้มขั้วบวกแล้วก็ดูที่โวลต์ นะครับ ชาร์จ13โวลต์ถือว่าผ่านนะครับเพราะแบตเรา12โวลต์ต้องชาร์จ13โวลต์นะครับถึงจะผ่านก็ถือว่าโอเคนะครับเรียบร้อย ครับก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็เช็คดูว่าไฟโวลต์ เข้านะครับไดชาร์จที่เราซื้อมาใหม่นะครับก็ เป็นอุทาหรณ์สำหรับ ผู้ที่ไปเจอสายพานขาดนะครับ ก็บอกได้เลยว่า ขับไปได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ขับไกลๆนะครับ คือขับไป เราไปเสียอยู่ที่ไม่มีชุมชน ไม่มีปั๊ม ไม่มี ช่างนะครับ เราก็ ทำแบบวิธีที่ผมบอกขั้นต้นไว้ว่า เอาสายพานออกแล้วก็ขับต่อไปนะครับ โดยที่ ดูเกจความร้อน ถ้าความร้อนขึ้นถึงครึ่งเลยครึ่งให้หยุดจอดให้เย็นก่อนแล้วค่อยไปต่อ ไปให้ถึงชุมชนนะครับ ไปพักที่ชุมชนไปพักที่ปั๊มนะครับ เราจะได้ปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องอยู่ที่มืดนะครับ ก็ฝากกันไว้คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามด้วย อันนี้ก็เอามาฝากเป็นอุทาหรณ์สำหรับ สายพานขาดนะครับ ซึ่งขาดจากไดสตาร์ทเสียนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ มีอะไรดีๆ เป็นอุทาหรณ์ผมก็จะมาฝากเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ